โอเคครับ เรื่องที่ผมจะเล่าที่จริงแล้วผมไม่ใช่หมอนะ แต่ว่าเรามาในฐานะที่แบบเล่าสู่กันฟังแล้วกัน ในช่วงวัยของวัยทำงานแล้วกันก็ประมาณ ก็เราทุกคนก็จะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ก็จะมีสัก ห้า ใน สิบเนี่ยก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับมดลูก โดยเฉพาะคนที่โสดแล้วก็ยังไม่แต่งงาน หรืออาจจะแต่งงานแล้วแต่ว่ายังไม่มีลูก อันนี้ก็เป็นโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องมดลูกเน้นสูง เพราะว่าตามธรรมชาติแล้วผู้หญิงก็ต้องสืบพันธุ์แล้วก็มีลูกใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันอะไรที่มันผิดธรรมชาติไปแบบเกินวัยที่มันจะมีลูกแล้ว ตัวมดลูกเนี่ยมักจะมีปัญหาเกิดขึ้น อย่างที่เราเคยทราบกันดีอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งซะส่วนใหญ่ แต่ว่ามะเร็งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วทุกชั่วโมงก็มีคนเป็นมะเร็ง แต่ว่าสิ่งที่ก่อนจะเป็นมะเร็งเนี่ยมันจะมีความสำคัญคืออย่างเช่นพวกเอ่อเยื่อบุมดลูก เนื้องอกมดลูกนะครับ หรือว่าช็อกโกแลตซีสต์นะฮะ หรือเป็นพวกไวรัส เอช พี วี อะไรประมาณนี้ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นมะเร็ง ซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะมาก เป็นเหมือนทางเชื่อมหนึ่งที่จะเอาไปสู่การของมะเร็งด้วย และเพื่อนหรือว่าลูกค้าผมเนี่ยก็จะเริ่มเป็นมากขึ้น โดยที่ผมมาทำงานด้านนี้มันก็จะเริ่มแบบเห็นอะไรที่แบบพวกนี้เยอะขึ้น ซึ่งเป็นโรคแล้วก็อาจจะทำประกันได้ยากขึ้น หรืออาจจะทำไม่ได้เลย แล้วพอเราเป็นโรคสิ่งนี้ปั๊บ อาจจะยกเว้นในเรื่องของมดลูกไป และในอนาคตเราเป็นมะเร็งส่วนนี้ขึ้นมา แล้วมันจะทำยังไงต่อ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบพลาดโอกาสมากในวันที่เรายังอายุน้อยอยู่ แล้วก็ยังไม่เป็นโรคพวกนี้ แต่พอเป็นโรคพวกนี้ปั๊บ มัน มันเหมือนเรามีโอกาสแต่เราแบบดับโอกาสไปเนาะ ก็อยากจะให้เราไปเช็คสุขภาพ แล้วก็ลองคิดหาประกันมาแต่เนิ่นๆว่าประกันอะไรบ้างที่คุณมีอาจจะมีประกันแค่ชีวิตอย่างเดียว หรือว่าการสุขภาพอย่างอื่น หรือซึ่งมันอาจจะบางทีมันก็ยังไม่ใช่ประกันที่แบบครอบคลุมทั้งหมด ยังไงก็ลองปรึกษากันได้นะว่าเรามีประกันในส่วนไหนบ้าง แล้วก็ลองมารีแคปกันดูทุกปีว่าประกันที่เรามีอยู่นั้นมีพอที่เราจะใช้หรือเปล่านะฮะ ก็อยากฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกัน